ปอดมันดีไหมไอ้คนโตเนี่ยคนเสื้อทอง
คนโตปอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวบอกเนี่ยปอด
รอดตายมาหมอบอก 50-50
เอามะกรูด ดองให้กินดองใส่เกลือกิน
มะกรูดดอง
ไป
ครับ
พูดได้เท่าที่พูดได้ แต่รู้มากกว่านี้
ครับ
ค่ะ
ขนลุกพี่น้อง วันนี้สำหรับทางด้านหลวงพ่อเสือได้เดินทางมายังโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องสำหรับหลวงพ่อเสือ แม่นส่ำใดแม่นปานตาเห็นอนาคตพี่น้อง ก่อนหน้านี้เพิ่นได้เว้าไว้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นได้บอกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้พี่น้อง ทุกเรื่องที่เพิ่นได้บอกกับน้องอุ๋งอิ๋งเกิดขึ้นจริงๆ ตอนนี้หลายคนให้ความศรัทธาเพิ่นพี่น้องนะคะ พูดกับพ่อแม่น้องฮักแพงพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจั่งใด เพิ่นก็เว้านะคะ ประมาณว่าสำหรับน้องฮักแพงนะคะ น้องเป็นอะไรเกี่ยวกับปอดหรือเปล่า น้องฮักแพงกะเป็นเกี่ยวกับปอดจริงๆ พี่น้องนะคะ แล้วกะเกือบบ่รอด 50-50 นะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่ายังรอดมาได้ ตอนนี้กะเป็นนำปอดนั่นล่ะพี่น้องนะคะ หลายคนก็ว่า เอ้า ทำไมท่านถึงรู้ว่าน้องเป็นเกี่ยวกับปอดนะคะ แล้วก็สำหรับคำพูดสุดท้ายที่ทางด้านหลวงพ่อเสือได้พูดกับพ่อแม่น้องฮักแพง เพิ่นเว้าว่าจั่งใดพี่น้อง เพิ่นก็เว้าว่านี่ล่ะ เรื่องปอดนี่ล่ะนะคะ กะให้ต้มน้ำมะกรูด ดองใส่เกลือพี่น้อง แล้วก็ให้กิน เพิ่นก็ว่าเพิ่นรู้หลายกว่านี้นะคะ เพิ่นรู้หลายกว่านี้ แต่ก็เว้าหลายบ่ได้นะคะ รู้เยอะกว่านี้แต่ก็พูดออกไปไม่ได้ เชื่อว่าหลายคนต้องขนลุกกับคำเว้านี้ของทางด้านหลวงพ่อเสือพี่น้องนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับปอด แล้วก็รักษาเกือบบ่รอดพี่น้อง 50-50 เลยนะคะ แต่ว่าก็รอดมาได้ หลวงพ่อเสือก็ว่า นี่ล่ะสำหรับเรื่องปอดต้องระวัง ต้องระวัง แล้วก็นี่ล่ะให้ต้มน้ำมะกรูดผสมกับน้ำเกลือนะคะ ดองพี่น้อง แล้วก็เอาให้กินอยู่ตลอดนะคะ เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ พูดมากไม่ได้นะคะ รู้เยอะกว่านี้แหละนะคะ หลายคนก็ว่า นี่ล่ะ เพิ่นต้องรู้อย่างแน่นอนล่ะไปว่าอนาคตน้องฮักแพงจะเป็นอย่างไรนะคะ หลายคนก็ว่านี่ล่ะ ให้ทำตามคำพูดของทางด้านหลวงพ่อเสือก็คือให้ต้มน้ำมะกรูดนะคะ แล้วก็ผสมกับเกลือให้น้องกิน นะคะ ตอนนี้เราก็สิรู้ว่าเสียงของน้องฮักแพงนะคะสิเป็นบ่ทันได้คงที่ปานใดเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับปอดพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นแม่นอยู่ละกะเพิ่นก็ได้พูดได้เว้าอิหยังหลากหลายอย่าง ให้ทางด้านพ่อแม่น้องฮักแพงนะคะ ได้พูดคุยอะไรหลายอย่างเลยก็ถามไปนะคะว่าสำหรับการที่มาสมัครกับบอสโจยมนินทร์นี่ เป็นย้อนพ่อแม่บังคับให้มาหรือว่าน้องต้องการอยากสิมาสมัครเองนะคะ พ่อกับแม่น้องฮักแพงก็ว่านะคะน้องสนใจในทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะน้องมักในเส้นทางนี้ก็เลยได้มาสมัครกับบอสโจยมนินทร์แล้วการทักมาสมัครไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียวพี่น้อง ทักมาสมัครดูแห้งนะคะ เรียกได้ว่ามีความพยายามสูงมากสำหรับเด็กน้อยคนนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้บอสโจกะได้ปิดรับสมัครไปแล้วตั้งแต่รับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาพี่น้อง บอสโจก็ได้มีการปิดรับสมัครไปแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอีกหลากหลายคนพี่น้องที่ว่าทักมาสมัครกับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าอิหยังเฮ็ดให้บอสโจได้ไปเห็นแชทของทางด้านน้องฮักแพง แล้วก็ได้รู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้นะคะ มีแววว่าจะดังพี่น้อง กะเลยนี่ล่ะเอิ้นน้องฮักแพงมาออดิชั่นอยู่หลังเวทีพี่น้อง แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสำหรับคลิปที่น้องฮักแพงมาออดิชั่นกับบอสโจนะคะ1วัน1ล้านวิว แล้วก็ทุกคลิปที่มีน้องฮักแพง ยอดวิวถือว่าพุ่งถือว่าปังมากๆ ก็ถือได้ว่า FC ให้การสนับสนุนให้การตอบรับอย่างดีพี่น้องนะคะ แล้วก็บอสโจกะเหมือนบอกคร่าวๆนะคะว่าจะให้น้องฮักแพงไปอยู่ในวงที่2คือวงที่สิสร้างขึ้น วงที่สิเฮ็ดขึ้นใหม่นี่ล่ะพี่น้องนะคะสำหรับน้องฮักแพงกะน่าจะได้ไปอยู่ในวงที่2ก็ต้องรอเบิ่งอีกทีนึงนะคะว่าสรุปแล้วบอสโจจะทำอย่างไรก็ต้องรอเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ทางด้านหลวงพ่อเสือได้พูดคุยกับพ่อแม่น้องฮักแพงพี่น้องนะคะ มีหลายเรื่องมากๆนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องที่ว่าคันห่าดังแล้ว อนาคตมีเงินแล้ว มีชื่อเสียงแล้วนะคะอย่าสะบอกให้ลูกออกจากวง หรือว่าอย่าสะพาลูกออกจากวง ให้อยู่นำบอสโจแบบนี้ต่อไปนะคะหลวงพ่อเสือก็ได้บอกแบบนี้กับทางด้านพ่อแม่น้องฮักแพงนะคะ พ่อแม่น้องฮักแพงก็บอกว่าไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าสำหรับพ่อกับแม่ก็เฮ็ดงานก็มีงานเฮ็ดนะคะก็บ่ได้ว่าสิมาพาน้องฮักแพงไปไสออกจากวงหรือว่าจั่งใดนะคะสำหรับหลวงพ่อเสือก็ได้พูดคุยอีกเว้าอีกหลายอย่างพี่น้องนะคะ ซึ่งแต่ละคำพูดนะคะของหลวงพ่อเสือเหมือนมีอะไรสักอย่าง เหมือนมีอะไรบางอย่าง นะคะ แต่ว่าเพิ่นกะเว้าหลายบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าสำหรับทุกคำพูดของหลวงพ่อเสือมันเป็นจริง มันคือเรื่องจริงเหมือนท่านเห็นอนาคตพี่น้องนะคะ เห็นทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว เพิ่นบอกกับน้องอุ๋งอิ๋งจั่งใดเป็นเรื่องจริง เพิ่นก็เว้าว่าสำหรับบอสโจ เพิ่นก็สิรับคนเข้ามาใหม่ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งอย่าไปน้อยใจนะคะ สำหรับบอสโจเพิ่นฮักทุกคน แล้วก็รักหนู หนูอย่าไปน้อยใจพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ในตอนนี้ล่ะ บอสโจกะได้รับน้องฮักแพงเข้ามาอีหลีนะคะ แล้วก็เป็นกระแสดราม่าไปเบิดนะคะ แล้วก็ว่ารวมไปฮอดว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งน้อยใจบอสโจที่รับลูกสาวคนใหม่เข้ามานะคะ เป็นเรื่องจริงพี่น้อง ผู้ใดสิไปคิดว่าคำพูดของหลวงพ่อเสือในวันนั้นมันจะเป็นจริงในวันนี้ แล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องแฮงพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นรู้เบิดพี่น้อง ก็เป็นตาหงึดอยู่นะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับสรุปที่ทางด้านหลวงพ่อเสือเพิ่นได้พูดกับพ่อแม่น้องฮักแพงนะคะ คำพูดสุดท้ายก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องปอดนั่นล่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ ให้ต้มน้ำเกลือนะคะ ผสมกับน้ำมะกรูดนั่นล่ะพี่น้อง ดอง แล้วก็ให้กิน เกี่ยวกับเรื่องปอดนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเว้าหยังบ่ได้หลาย แต่ว่ารู้เยอะกว่านี้ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตพี่น้อง เพิ่นก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ ก็ต้องรอเบิ่งต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านพ่อแม่น้องฮักแพงนำ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องฮักแพงนะคะ ถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นดราม่า ก็ยังมีกระแสดราม่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ทางด้านหลวงพ่อเสือเพิ่นก็ว่า อย่าสาไปเบิ่งหลายโซเชียลนั่นนะคะ มีคนเข้ามาว่าเฮาหลายโพดดอกพี่น้อง แต่ว่าเราก็อย่าสะไปสนใจพี่น้องนะคะ คันหากเฮาไปสนใจคักหลาย เฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่ตลอดนะคะ แล้วเพิ่นย้ำเรื่องนี้บ่อยมากๆ เรื่องที่เกี่ยวกับโซเชียลนี่ล่ะพี่น้องนะคะ ว่าอย่าสะไปสนใจคำคนมาว่าให้นะคะ อย่าสะไปคิดน้อยใจให้คนที่มาว่าให้นะคะ อย่าสะไปเบิ่งเลยนั่นล่ะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องนี้หลวงพ่อเสือก็ได้ย้ำบ่อยมากๆ พี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ว่าสวัสดีค่ะ